จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเรื่องพริกกับเกลือเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ค่ะ กัมมังสัตเตวิภชติ กรรมจำแนกสัตว์ให้ดีเลวต่างกัน
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาไปดูภาพงานลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟวิถีใหม่ภายในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับในบรรยากาศย้อนอดีตมีการจุดตะคันนับหมื่นดวงบริเวณโบราณสถานและการจุดพลุไฟอย่างสวยงามท่ามกลางมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะครับโดยงานนี้จะมีไปจนถึงคืนวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ